สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาน้อยเก่าเนาะ ตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
น้องอันมาเด่นน้ำพี่น้องเอ้ย ออกมาหน้าเนาะ มื้อนี้ บ่น้อยสิมาทอด กล้วยเนาะพี่น้องหลังจากที่เราไปตัดมาแต่บ้านเนาะ เมื่อวานนี้ พอดีเราสิทอดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขั้นตอนแรกแม่นเรา มาซอยมันก่อนเนาะพี่น้อง
เราบ่มีอันนั้น
ซอยที่ละหมาก
บ่มีมีดสองคมถ้าเรามีมีดสองคมนี่สำบายเนาะ
เออ
ซอย เป็นพานเป็นพานน้อย
ปอกมันก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ไอดอนเพิ่น ลงตัดเข่าพี่น้องกับน้องแขนสองคนสองจักมือนี้ ผมบ้านนี่ก็บ่ได้ตัดสับนะบ้านนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง หากะลงมือนี้พี่น้อง ลงช่วงแรงๆเพราะว่า ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคึมมาอีกแล้ว จึงแม่นดุ ตกสุหมู่สุเวะ
มัก <laughs> มักตกแต่ยามแลงฝนก็ดิ
ตากข้าวน้ำก็จนบ่ทันซ้ำ ตอนนี้เราก็ยังอยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องท่านได้กลับบ้านเนาะ อยู่นี่กับม่วนซ้ำครอบครัวหนึงอีกพี่น้องเอ้ย
จอดไว้บนเดียวกันเด้มันบ่ได้เด้
เออมันปอกได้เนาะ
อืม
ปอกมันได้บ่
อืม บอก
กล้วยพอดีเพิ่มเลยนี่พี่น้องพอดีคือสิแซ่บ เห็นอีแม่ทอดอยู่เฮือนก็แซ่บอยู่ เดี๋ยวสิมาทอด กินกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนตกเลยพี่น้องฝนตกเงียบๆแต่มันตกบ่แห้งเนาะพอดีอากาศ เย็นๆตอนนี้ ปอกก่อนบ่คือว่า เออมันยังเป็นกาบอยู่เนาะเห็นเด้เนาะ
เด้ก็จะบอกจริง
เออมันสิปอกแบบนี้ เอาจับปอกก็ได้ มันคือจังด่างอยู่ว่ามันคือดำ โอ้ดำน้ำยางมันเนาะ ยางขูดตรงนี้
เดี๋ยวเราสิปอก ปอกแล้วเราก็สิทานพี่น้อง
คือว่าตัวนี้มันบ่สุก
อืม มันบ่สุกพออันนี้ปานใด พอทอดปานใดพอทอดอยู่บ่จ๊ะคิดว่า
พอดีคิดว่า
พอดี
อืม
แต่มันก็กรอบเดะ
โอเคจั่งใด
คันมัน
โอ้ ปาดใส่จั่งซี้เนาะ
เออ ปาดจั่งนี้
โอเคเนาะ
เออ แกะ
โอ้ อืม
คันเรามีมีดสองคมมันก็ซอยซอยมันก็แฮ่งง่าย มันก็บาง
เอา กินใส่นี่ก็ได้ มันจั่ง
เดี๋ยวได้ง่าย
แล้วก็ถิ่มใส่ปลามัน
ที่รักมา
เออกินนี่แหละ
เออน้อง
บ่นั้นก็จั่งเอาลงมา
ให้ที่เตือนนางฟ้า เจ้าหยอกมาแต่ว่าเฮาคิดไป
ตัดพี่น้อง ตอนแรกว่าสิ เฮ็ดไก่อบเฟืองอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยต้นศาสตร์เขาบ่ได้
เสียงแรกเนาะให้ บ่าวเอง
ใจ
แชตชวนสาวส่ำน้อยมาอยู่พี่น้องเอ้ย
คงที่
เอ
ที่ไปอยู่เทิงฟ้า
เอบ่าวลาวอยู่ไสล่ะนี่
มาเกียนเตรียมโต
ไสล่ะผู้สาวผู้สาว
อ่อนแง
<laughs> แชทผู้สาวมาติสิเฮ็ดไก่อบฟางให้ผู้สาวกินนี่เพราะเป็นสีสัน
เห็นบ่
อืม
มามามา
สบายดีเบิ่งอะ
สบายดีพี่น้อง ทอดกล้วยบ่
แม่นสิทอดกล้วย
ที่ว่ากล้วยตัวนี้เนี่ยใช่ไหมนี่ตำทำไม
อื้อหือ
มาจะเพื่อนบ่เนี่ย
เออเฮ็ดแซ่บๆสู่กิน
โอ้แซ่บ
อยาก อยากให้ผู้สาวมากินนำนี่นะชวนมาแหน่ติ
เออเขากำลังเดินทางมา
โอ้ มีบ่นี่
นี่
โอ้ จับมือเลยนะโอ้บ่ผ่าจับดอกมันสิเปื้อน
เปื้อนเลย
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดก็เฮ็ดตามคนเนาะ
เอวาลาว่ากำลังแชทชวนผู้สาวมาเนาะ บ่ดีแหละพี่น้อง หาเบิ่งมา
คือว่าผ่านเป็น
สิมาแท้บ่เนาะ
ผ่านอะไรเป็นผ่านยาวๆเนี่ย ครับ
ก็มีเด้ เดี๋ยวมันก็ผ่าน
เออเอาปอกก่อนแล้วก็ไปล้างน้ำอีกก่อน ล้างอีกน้ำหนึ่งให้ยางมันออก ตอนนี้ฝนตกเงียบๆเปียกเลยบ่จักนำเฮานี่เนาะ
สิเซยหั้นแหล้ว บ่ดอนตัดข้าวอยู่อะ สามตกแรงๆไปตัด
เออ
ตัดข้าวตากฝนพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นยุคนี้ใจร้อน
ครับเลย นะสบายดีพี่น้อง
ไปหาแอบแอบตัดที่โอ้สบายดีเหรอล่ะบ่าว โอ้ย
กล้วยยังก็ยังดิบใช่ป่ะ
<laughs> มันเริ่มแล้ว
ได้ก็ให้มันเรื่องๆหน่อยจักหน่อยนึง
มันดิบจังซี่มันบ่แซ่บบ่
จักแล้วบ่เคยกันนี่
เพราะว่าดิบส่ำนี้แล้วพอดีเขาทอด ค่อยว่าเดะ
คือบ่ตัดแช่น้ำเกลือ กล้วยจังบ่ดำ
แม่นบ่
อืม
ไปกูบ่จักดีนะ
เออจะคือ จักใส่สี แช่ท่านอยู่บนนี้จ้ะ
ยางเกลือทัน น้ำเกลือใส่กระซ้ำมาก่อนพอเลย
อืมน่ะอะไรนี่
เดี๋ยวสิเอาน้ำเกลือใส่กระสามก่อนพี่น้อง
โอ้บักอ่างเนี่ยครับ
พอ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 
อย่าบงการนะ
เอาเลยไหนนี่ไหนนี่ ที่นี่เลย
<laughs>
แต่ก็คือบ่เห็นอยู่นั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้
มันจังบรรยากาศดี
สบายดี
แบกจักขึ้นมาเลยเฮ้ย
<laughs> แล้วเชฟแซ่บๆทุกกินนี่
แบกขึ้นมาแล้วบ่เฮ้ย
แล้ว
เอาอีกเอาอีกมีจักในนี่นะ
เอบาร่าสิเอาสาวสำหน่อยมาอ่ะ
อืมผักอะไรเนาะ
โอ้บ่มีสาวออกสองต้นเลยแหล้วนี่
โบเจ้าก็หาเอาตี
เนาะ
จะเช็ดยังกิน
สีทอด
ทอดกิน
ทอดกิน
กะคักแล้วแล้วนี่
ทอดแซ่บๆกรอบๆนี่โอ้ เดี๋ยวแล้วไปพี่น้องเดี๋ยววันนี้ขอตัวอัน ปอกกล้วยกันเนาะ
เศร้าแล้ว มันมาอะไรเนี่ย โอ้ขั้นตอนซอยกล้วย
มาทุกคน ตอนนี้เรามาซอยกล้วยกันเนาะพี่น้องให้มันเป็นแผ่น
เออนั่นนี่ก็ยังใครนี่เหอะ
นี
อันรถ
เบิ่ง
่
น้าเห็ดอุดตุดอยู่เนาะเฮาสวย
โอ้บ่หน่อยนี่เปิดห่านขายกล้วยได้เลยนะพี่น้องนี่ แม่ก็ขายจีกล้วย
พ่อเขาคุย <laughs> พ่อเขารวยขายคำเออ
พอเขารวยขายคำ หน้าค่อยมันดำ คักบ่ลูกพี่จะเฮ็ด
ซอยบางๆเนาะพี่น้องเนาะ
ไปขายแคมคลองเนาะ
หืม
ไปขายแคมคลองใน
เออได้อยู่นี่
น้ำของมันเขาปิดไว้แล้วบ่
ราคากล้วย
ไปขายให้ชาวยูริ
ยูริน
เออ
กินหอดน้องยูรินเด้
ที่ข่อยขายแล้วนี่
ยูรินยูรินนั่นที่เจ้าทายอันน้ำตะวิทนั่นหรอวะ อันทับไปแคมคลองอ่ะเนาะ
เออ บ่ได้ไปแคมป์ของจะ ได้เลยเนาะ
อืม
เขาปิดแล้ว
นัด
ปิดแล้ว
นัดยูรินบ่
ฮะ
ระหว่างอยู่วะ
บกะนัด
ยูรินเรางามเนาะ
นางงามนะ
เราหน้าหักเนาะ
นั่นนะหัก
เขาเขาหน้าหักเราน่ารัก
โตโตเขาเฮียนเหรอบ่ เขายังเฮียนอยู่บ่
เออนั่นแหละ
อืม
เห็นอยู่ TikTok
งามเลยเด้อ
ไม่เห็นใช่บ่
บ่งาม
เห็นว่าใน TikTok
อืม พูดอ้วนอวบๆแน่
เออ
โอ้หรือว่ายูรินตัวเจ้าเจอในแอปเหรอบ่
เออในแอป
โอ้บ่เห็นเลาใน TikTok คิดว่าผู้อันนั้น ผู้ไอ้เพิง ผู้ไอ้เพิงซื้อกำปั้นซอยเห็นอยู่
โอ้ อะไรน้องเอมมี่
เอเอ็ม
ไอ้เพิ่งนัดน้องเอมมี่มาผิดที่
ฮะ ยามันค่าเหี้ย
เขาคืออยู่ว่ามาเนาะ
เอาให้มันหาแสนคืออยู่
อืม เดี๋ยวให้เขาหาแค่เขาไปลองเอาแค่หนึ่งซ้าย
แอะแคมบ่แหละ
พี่น้องเอ้ย สาว
อึดอีสาน
อึดอีดีแถวบ้านเขานี่
นี่นะแล้วไปหน้าอายคนข้าวเดียวเดี๋ยวไปไป
ก็ไปส่องโจร
มันมึงนาขึ้นยัง
พอดีนะพอดีถอดสันกล้วยเนาะ มันเดิมเพิ่มเลย โอ้ โอ้ อยากเลย
นี่ที่เตรียมน้องมอนี่ขึ้นได้น้องข้าวโพด แล้วมันบอกเปียกเปียกเงาะเลยนี่เห็นไหม
อืม
เปียกนั่นแหละ นี่เจือนบอกเปียก
มาทุกคนตอนนี้เราข้าง
อย่าเบิ่งดอก
หมอกระทะเนาะพี่น้อง ตอนนี้วันนั้นกันกับน้องอันซอยเดียวแล้วเนาะ
ตัวกระทือเกี่ยวไปที่สี
อาจจะน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันมีอัน
ตัดมาเป็นเบีย ไอ้เกี่ยวมาโอ้
เห็ดสองกบเอาใส่เลยใส่เลยมันอันนี้เนี่ย
มันมีหนามมันจะนะ
โบเมนมันเบิดแหละเออ
อันนั้น
หืม
ใส่เลย
อย่า
ใส่รถใส่รถ
เอาละ
ใส่หลายๆ
โอ้ว่าได้เพิ่งยิงยุ่งใส่
มันยังบ่ฮ้อน
เออ
ต้องเฮ็ดกระทะเดือดๆก่อนเนาะ
เออให้มันเดือดไฟอ่อนๆพอดี
ต้องเบียร์
พ่อบ่
เอาอีกเอาอีกถ่อมๆรถเอาซ้ำเครื่องหนึ่ง
อืม
มันจังถอดง่าย ใส่ตัวนะ
เป็นบ้าแหละ
ใส่มันหลายๆ
คือ
มันยังบ่ฮ้อน
อืมประมาณนี้พอ
พอแล้ว พอพอ ใช้ได้แล้วมัน
มาทุกคนตอนนี้ หมอกระทะเอาหอนเลยเนาะเดี๋ยวเราสิเอา กล้วยลงก่อน
เอาว่าอารมณ์ห่า
ลงทีละชิ้นจ้ะ
อืมที่เรากินเขา
แหม นายเดียวกล้วยเอา
มันบ่มีแนวใส่
โอ้ มันจับลง มันจับลง
ว่ามา
<laughs> จะตัวนั่นนะ
อืม
แหม ไฟแห้งโผล่บ่จักเนาะ
อืม เสียดายบ่มีกระดาษ เอ สี่ เลย
อืม
ได้วางวางมีแฟนมันก็ยังดี
เฮ็ดแบบ ตามสูตรเราเองเนาะพี่น้อง ธรรมศาสตร์ เอา อ๋อมันบ่ทัน โอ้แต่น้ำมันเราเหลือเพื่ออะไรนี่คักอะดีว่ะ โอ้ เออหวาน มันบ่อันนี้เนาะ งามเด้อเด้อนี่พูเบิ่งในติพี่น้อง โอ้เริ่มกรอบแล้ว
เขาเห็นจะคืออย่างบ้านวานฮะ
เขาขวดน้ำตาลใช่
เออ
แต่เขาบ่ขวดหรอกเขาเอาน้ำตาลมาฟูแซ่เนาะ
ตอนนี้มันห่อนเนาะมันก็เปื่อยเองมัน ครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังตัดเข่าอยู่พี่น้องเลย ไอ้ดอนไอ้ซี พากันลงไป ไอ้เพิ่งก็ไปนับบ่
อืม
ไปอยู่ดุมบ่ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราอยู่เถิง เดี๋ยวเขา ถอดกล้วยไว้ขานะ
พอดีก็ขึ้นมาเสิร์ฟเนาะ สีงามปะ
โอ้ให้น้ำมันเศร้าพอดเนาะ แม่นแหละแม่นแหละเออมันอยู่ซื่อๆเขาจะเอาขึ้น
อืม
ตามที่เขาบอก ให้น้ำมันมันบ่ปดแน่น พี่น้องตอนนี้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยความกรอบมันเนาะ แต่เฮาบ่มีอันนั้น
มันมีแต่แกงแหละเนาะ
เออ
มันสลิดน้ำมันนะ
ให้มันเสด็จน้ำมัน ทางมัน โอ้น้ำมันเริ่ม ใหม่เลยเด้นี่ มันเริ่มเขียวเลยเลย ไอ้คำชี้เห็ดบาปไอ้ดิ นี่ หน้าตานะครับทุกคน ตัวนี้เขาสิเอาไปโห้ยใส่อันนั้น
น้ำตาล
น้ำตาลจังหน่อยเนาะ
อืมไปห้อยโลดถ้ามันหอน
โห้ยเลยบ่
เออมันหอนมากันลวกน้ำตาลนั่น
จะเอาน้ำตาลโห้ยเนาะ แต่ว่าเขาเอาไปทอดอีกก็ซะ ถือแค่ผัดเดียวหรอก
อืม
มันเท่าไรเอ้า
มันติดไปจังเนาะ
ติดเด้กูอ่ะ
อืมอะไรเด้อ แล้วค่อยคนแงะออกเอา อืมได้อยู่
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ทอดกล้วยเฮา ให้เอบาเล่าเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศ ทีมงานพากันมาเกี่ยวเขาตัดเขาเนาะ โอ้สิเอาให้แล้วมื้อนี้แล้วพี่น้อง ตัดบางอย่างนี่แหละพี่น้องตัดช่วง สองโมงสามโมงนี่แหละ นี่ไอ้ดอนกับน้องแค่เนาะมื้อนี้จักน้องปอเอาจักมาให้เนาะพี่น้องจักน้องปอพอดีมีสองเครื่องพอดีตัดซอยกันจังได้ละเบ้า
มาเกี่ยวเขา
มาเกี่ยวเขา
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้พี่ดึกเนาะเดี๋ยวพี่น้องทีมงาน
เกี่ยวเขาลบ
เกี่ยวเขาลมน้องอันกับมาเนาะน้องอันน้องอามน้องแค้นเออกระกระต่อกับตัวนั้นเนาะ <laughs> ตอนนั้นก็ถ่ายกับน้องอันอยู่เดี๋ยวพี่น้องเกี่ยวเต้เกี่ยวเต้กำลังเฮ็ดแนวกินแซ่บๆให้กินนี่โอ้ทางนี้ไอดอนเนาะไอดอนกับน้องแค้นพี่น้องสองจักเลยเนาะคักอันนี้ไวขนาดฝีมือพอๆกันเนาะพี่น้องโอ้ความไวเดี๋ยวเรื่องเว้ยเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศเนาะไปเจ้าหน่อยเดี๋ยวสิพาคันทีมงานขึ้นแล้วก็สิสิพาเพิ่นกิน
กินกล้วยบ่
กล้วย
โอ้หมักได้กล้วยได้
แม่นวะ
เจ้า
มาพี่น้องนี่แหละตัดภาพมาตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเลย <coughs> ทอดกล้วยเฮาก็หลายๆเติบทอดน้ำกินน้ำแน่เลยเนาะพี่น้องแล้วก็ทีมงานเฮาก็เมื่อแน่เลยไอดอนเมื่ออะไรพี่น้องเพิ่นเอาเขาเมื่อเลยเดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิ
สบาย ส่งบัญชีมา
ขอโตล่าไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย
ส่วนผู้ไปถึง
นี่แหละ กล้วยเฮากะแซ่บเนาะพี่น้องบ่าวน้อยอันเอามาทอดบักลายนึง
เออเออเออมาก็รอดเอาแล้วก็มา
ซอยไว้บักลายไปนี่พี่น้องอันนี้แม่นทอดกล้วยที่เราทอดเนาะพี่น้องทอดน้ำกินน้ำเนี่ย <laughs> ความกรอบตอนนี้ไฟมืดพี่น้องยังว่าท่านในเขาเมื่อเอา
ตัวนี้นี่กรอบ
หมอไฟ
กรอบโพดเนาะ
อืมตัวนี้ก็จับคนละแบบ
แซ่บเนาะกล้วยเจ้าเห็นเนาะ
แมนแต่ว่าเฮาอัน
บ่ได้ใส่น้ำตาลซื่อ
ยังบ่ได้ใส่น้ำน้ำตาลซื่อๆบัดนะเฮาสิใส่น้ำตาลใหม่อยู่พี่น้องตัวนี้มันกินธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลยไปพี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยขอจบคลิปกันเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเว้ย
กันคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบาย